วันนี้มาทำยำมะม่วงนะครับนะครับ อันนี้ เป็นมะม่วงนะครับ มันก็ออกจะหามนิดๆนะครับนะครับหามนิดๆเป็นมะม่วง น่าจะเป็นตลับนาคนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะใส่ ใส่หอมนะครับ อ่านี่ครับ หอมกระเทียมประมาณสิบหัวนะครับ เอาน้ำน้ำตาลก่อนน้ำตาลก่อนน้ำปลาทีหลัง โรยให้เต็มเลย โรยเต็มหัวหน้าเลยนะครับ นะครับ นะครับโรยให้มันเต็มเลยนะครับ อีกช้อนหนึ่ง โรยให้เต็มเลย ทีนี้นะครับพริกนะครับพริก พริกป่นนะครับ ที่เราคั่วแล้วบดไว้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับโรยไปเลยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โรยไปให้ทั่วเลยนะครับ นะครับใส่ไปเลยนะครับ ชอบเผ็ดชอบน้อยอะไรก็ว่าไปนะครับ น้ำปลานะครับน้ำปลาเมกะเชฟนะครับ น้ำปลาโรยไปเลยนะครับน้ำปลาโรยไปเลย โรยไปเลย อีกหนึ่งช้อน ใส่หมดเลย มะม่วงนี่เปรี้ยวนะครับ น้ำปลาเค็มหวานตัดกัน ทีนี้ก็รอนะครับเข้าให้มันเข้ากันนะครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ เอาพริกพริกใส่ พริกมันจืดไปหน่อยหมดเลย พริกมันจืดไปหน่อย โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับ พร้อมเสิร์ฟ อ่านี่เลยนะครับ เมนูง่ายๆนะครับนี่ครับแถวๆทางเหนือว่า นี่ครับ โส้ะม่วงครับโส้ะม่วง ครับอันนี้คือเรากินได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอาไปกับแกล้มน้ำปลาบุ๋งปลาหวานอ่อนล้อให้มัน เสียเวลาทำนะครับ อันนี้คือเมนูทำแบบเร่งด่วนนะครับ เดี๋ยวมันจะซึมเข้าเนื้อมันจะอร่อยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ หลังจากที่เรา โส้ะมะม่วงแล้วนะครับ เราก็เอามาใส่ในจานมันก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับตะกี้มันอยู่ในขั้นตอนการผสมนะครับนี่ครับใส่จานมันสวยๆเราก็เอาไปกินนะครับ เป็นกับพงกับแกล้มกินเล่นช่วงกลางวันนะครับ วิตามินเยอะนะครับมะม่วงนี่ครับ นะครับม่วงส้มนะครับประมาณนี้นะอร่อยนะครับตอนนี้หอมนะครับ ทิ้งไว้ให้มันนวดให้มันให้มันเข้าเนื้อนะครับให้มันให้มันชุ่มฉ่ำนะครับ มันจะยิ่งอร่อยนะครับ นะครับ ถ้าใหม่ๆมันอาจจะยังไม่ซึมนะตอนนี้เริ่มซึมนะครับ ทิ้งไว้สักพักประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทียิ่งอร่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมนูโส้ะบ่าม่วงนะครับ นะครับ เมืองเหนือนะครับ